สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chalisteron หลังจากที่หายไปนานนะคะ วันนี้เรากลับมาอัปโหลดคลิปใหม่แล้ว ครั้งนี้เราได้น้อง Pop Mart มาใหม่นะคะ ก็จะเป็นตัว Crybaby นั่นเอง รุ่นนี้จะมีแบบเดียวนะคะ ไม่มีให้จุ่มค่ะ รอบนี้เรากดมาได้จากแอปส้มนะคะ เพื่อนๆน่าจะพอเห็นจากปกคลิปแล้วนะคะ ว่าเราได้รุ่นไหนมา ก็จะเป็นรุ่นพวงเชอรี่ เขาตั้งชื่อรุ่นว่า Love You Cherry Much นะคะ น่ารักมากๆเลย เชอรี่ก็จะมี2ลูกนะคะ ก็จะมีเป็นน้อง Crybaby ตัวหนึ่งหมวกสีชมพู อีกตัวหนึ่งหมวกสีแดงค่ะ น่ารักขนฟูมากๆค่ะ และที่พิเศษของรุ่นนี้ก็คือเป็นแม่เหล็กดูดกันด้านข้างนะคะ น้องสามารถแยกจากกันได้ค่ะ พอดูดกันก็จะเหมือนน้องจูงมือกันนะคะ หัวชนกันด้วย ส่วนตัวกระโปรงก็เป็นฟูๆเหมือนเต้นระบำค่ะ ทั้งสองตัวนะคะ ลักษณะจะไม่เหมือนกันเลย สีแตกต่างกันแต่เขา match มาให้อย่างลงตัวค่ะ เมื่อเราเอาไป match กับกระเป๋าสีเข้มนะคะ จะเห็นน้องชัดมากๆ โดดเด่นเลยค่ะ ขนาดน้องเมื่อรวมกับก้านเชอรี่นะคะ อาจจะสูงกว่าตัวลาบูบูนิดหน่อย เมื่อนำมาไปห้อยกระเป๋าถือว่าสวยมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทรงไหนนะคะ รุ่นนี้ Lisa ก็ถือแล้วด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เราจะพยายามลงคลิปบ่อยขึ้นนะคะ